ครับสวัสดีครับผมดรกรสุขเกษมนะครับ ติดตามมาได้ประมาณบวกลบร้อยร้อยวันละนะครับ ก็ใช้โดรนนะครับ ฉีดฉีดพ่น ยางพาราในสวน พื้นที่ พิชัยนะครับ เขตเขตนี้ก็เป็นเขต ขึ้นตรงอยู่กับ อุตรดิตถ์นะครับ มีมียาง สองห้าหนึ่งนะครับ ยางพาราพันสองห้าหนึ่งนี้ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี พันหกร้อย นะครับ พันสองห้าหนึ่ง นี้จะ มีลำต้น เตี้ย มีกิ่งก้านสาขา ไม่ไม่สูงชะลูดเหมือนหกร้อยนะครับ ยางพาราหกร้อยก็ถือว่าเป็น ขายไม้ได้ อีกกึ่งหนึ่งนะครับ กึ่งกึ่งนะครับกึ่งกึ่งไม้ให้ต้นแล้วก็กึ่งไม้ให้ยาง แต่ สองห้าหนึ่งนี้จะให้น้ำยางอย่างเดียว ส่วนใหญ่ พื้นที่ที่เหมาะสำหรับการปลูกยางนั้น ก็คงจะเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝน สำหรับอุตรดิตถ์นี้ปริมาณน้ำฝนค่อนข้าง น้อยเป็นจังหวัดที่ร้อนนะครับ พูดพูดได้ว่า ร้อนมากที่สุดในประเทศนะครับ ก็มีจังหวัดตากอุตรดิตถ์นะครับส่วนใหญ่ รอบๆก็จะมี สวนยางที่ทำกันมาก็ ไม่สำเร็จนะครับค่อยๆแห้งแห้งตายไปนะครับ สองห้าหนึ่งนี้ รอดทุกต้นนะครับ แต่แต่แปลงอื่นข้างเคียง ก็มีการทยอยตายนะครับ มี เกิดจากสาเหตุ ไม่ค่อยทนแล้ง เพราะว่าอุตรดิตถ์แล้งมากนะครับ ต้องมีความสามารถเอาตัวรอดสูงนะครับ ก็มีการพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มา ปีหนึ่งก็พ่นไม่กี่ครั้งใช้คนพ่นนะครับ ก็ได้แค่ มีชีวิต เอาตัวรอดมาได้นะครับ พอดี ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดปีพอดีหลังปลูกนะครับ ก็เริ่มกรีดได้พอกรีดได้ จะมี สุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจึงมีโครงการนะครับโครงการที่ทดสอบ ในสวนตัวเอง ให้เห็นนะครับ เพื่อจะนำประโยชน์ไปสู่ เกษตรกร ผู้ปลูกยาง และผู้ปลูกไม้ผล ผู้ปลูกพืชไร่พืชสวน ได้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนการใช้ ปุ๋ยเคมีซึ่งมีราคาแพง แล้ว บางครั้งอาจจะตอบโจทย์ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าใช้มากเกินก็จะเป็นโรคเป็น ให้ให้โทษมากกว่านะครับ ก็จะอยู่ในลำดับ วิชาการแนะนำนะครับที่ที่ ใช้เคมีได้อย่างถูกต้อง แต่อย่างไรก็ดีนะครับความสามารถของ ยางพาราเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หลังจากที่เราได้ได้ฉีดพ่นนะครับก่อนหน้านั้นจะจะมี ใบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ใบเล็ก ใบเหลืองแล้วก็มีกิ่งที่เป็นโรคนะครับ มองมอง มองจาก ภายภายใต้ต้นยางก็จะเห็น ท้องฟ้า ได้ได้ชัดเจนนะครับหลังจากฉีดไปได้ประมาณสัก กี่ครั้งนะแปด เจ็ด
ครั้งนี้ครั้งที่แปดครับ
อ๋อ แปดครั้ง ก็ประมาณบวกลบร้อยวันนะฮะร้อยร้อยกว่าวัน ก็สามเดือน เข้าสี่เดือนนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีน้ำยางเท่าไหร่นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่จะมีการกรีด นะครับสังเกตรอยรอยแผลนะครับก็มี มีไม่ยาวเท่าไหร่หน้ายางก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการกรีดกัน ก็น้ำยางก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ หลังจากฉีดปุ๊บเนี่ย สังเกตได้เลยครับ ถ้าถ้ากล้องมีความ สามารถซูมว่าโครงสร้างเนื้อเนื้อยางนะครับ หรือว่าสีของของยางก็จะมีสีขาว ขาวสดนะครับแต่ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะครับก็มีไม่สวยเท่าไหร่ พอพอกรีดปุ๊บก็ฝนก็ตก ก็ทำให้ ผลผลิต เป็นไปตามสภาพนะครับ
คุณขวัญนะ อ้าวเดี๋ยวคุณขวัญจะกรีดให้ดูนะครับ รายงานจาก นี่แหละ บ้านวังเบนก็มีสวนยาง พันหกร้อย อยู่นะครับหลังจากฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับเนี่ยขวดลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ใช้โดรนพ่นด้านบน โอเคครับลองลอง ลองเปิด เปิดกรีดดูว่าการ ไหลของน้ำยางเป็นยังไงบ้าง น่ะเห็นไหมเป็นสีขาวเลย น่ะไหลตามมีดเลยนะครับ เปลือกเปลือกอ่อนดีไหมครับ
จ้ะ
กรีดง่าย
จ้ะ
กรีดง่ายขึ้นเนาะ
จ้ะ
หลังจากใช้ยาใช่ไหม
จ้ะ
เมื่อก่อนเป็นไงมั่งก่อนก่อนที่ใช้ยา เปลือก
ไม่ค่อยไหลอย่างนี้จ้ะ
ไม่ค่อยไหลแบบนี้หมายความว่าเอ่อจะช้าๆค่อยๆเยิ้มลงมาอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ จะไหลช้า จ้ะ
อันนี้ตามมีดเลยเนาะ
จ้ะ
ขาวสีสีล่ะต่างกันไหม
ขาวขาวโบ๊ะดีจ้ะ
ขาวโบ๊ะเลย
จ้ะ
ก็มีความขาวมากขึ้นประมาณคือเท่าตัวเนาะ
จ้ะ
ธรรมดาจะ ครีมครีมใช่ไหม
จ้ะ
เออเนี่ยเห็นไหมครับ น้ำยางจะไหล ไหลประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหมเนี่ย
สองสามชั่วโมงนะจ๊ะ
สามชั่วโมง
จ้ะ
ก็แสดงว่าจะได้ครึ่งถ้วยเอาสิ
จ้ะ
อ๋อ นี่แหละครับท่านผู้ชมประมาณครึ่งถ้วยนี้นะครับเขา เขากรีดอยู่ทุกวันเขาเขาก็จะบอกว่าสองมีดได้หนึ่งถ้วย ธรรมดา กี่มีดได้หนึ่งถ้วย
อีกสามมีดจ้ะ
สามมีด
จ้ะ
แต่ครั้งนี้คือสองมีด
จ้ะ
ก็เท่ากับว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
จ้ะ
เพิ่มขึ้นนะ
จ้ะ
แล้วแล้วเวลาไปขายน้ำยาง น้ำหนักมันขึ้นไหม
ขึ้นจ้ะ
ขึ้นจากจากกี่ร้อยกิโลเป็นกี่ร้อยกิโล
ขึ้นมาร้อยกว่าโลจ้ะ
ขึ้นมาร้อยกิโล ครึ่งครึ่งได้ไหมหรือว่ามากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่ง
ครับสวัสดีครับผมดรกรสุขเกษมนะครับ ก็ สารที่วิจัยที่ กรมวิชาการเกษตรนะครับสถานีวิจัยยาง ที่ฉะเชิงเทรานะครับ เมื่อก่อนก็ได้ทดสอบร่วมกับคุณเทิดศักดิ์และคุณคุณนีนะครับ ก็เป็น หัวหน้าฝ่ายวิจัยนะครับ มี ผล การทดสอบนะครับ มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจาก เราได้ฉีด หน้ายางทุกอาทิตย์นะครับวันที่ไม่ได้กรีดนะครับ ก็มีใช้สารเคมี เขาเรียกว่าอะไร สารตามหลักวิชาการนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ วันนี้ก็มามาฉีดที่ไร่ผมเองนะครับ ไร่นี้อยู่ที่พิชัย อันนี้สร้างไว้ตั้งแต่เรียนปริญญาเอกนะครับ ก็นำพันสองห้าหนึ่งมาจาก กรมวิชาการเกษตรนะครับก็สถานีวิจัยที่ฉะเชิงเทรานะครับ พันสองห้าหนึ่งนี้ก็ มีลักษณะมีให้น้ำยางเยอะ นะครับ แต่กิ่งจะไม่เหมือน หกร้อยนะครับ เพราะว่าหกร้อยนี่หลังจาก ไม่ได้กรีดเอาน้ำยางแล้วจะเอาต้น ไปทำแปรรูปนะครับเป็นเป็นเนื้อไม้นะครับก็กึ่งๆนะครับแต่สองห้าหนึ่งเนี่ยจะให้น้ำยางอย่างเดียวนะครับ กิ่ง เราก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ ต้องการอายุยืนที่สุดนะครับก็สามารถกรีดตามกิ่งได้นะครับ ส่วนการดูแลนั้น ที่ผ่านมาใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้คนงาน ฉีดพ่นบ้าง พี่สาวนะครับ ปีหนึ่งก็มีกี่ครั้งนะฮะก็ใบก็เหลือง มาปีนี้ เห็น ว่าให้ผลผลิตแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อโดรนมาโดรนการเกษตรมาพ่นนะครับ อันนี้พ่นได้ ครั้งที่หกแล้วครับ สองเดือนกว่าแล้ว นะครับพ่นได้ครั้งที่หก ก็ หลังจากพ่นเนี่ย เมื่อก่อนใบ จะเป็นโรคราเป็นจุดๆนะครับ ใบไหม้นะครับ แล้วก็มีไฟท็อปบ้างเล็กน้อย หลังจากพ่นแล้วก็ ใบเขียวทั้งพื้นที่ แตกแตกใบใหม่ โรคก็ลดลง ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ส่วนส่วนส่วนวิธีการ ทดสอบ นะครับวิธีการ เก็บตัวอย่างนะครับก็มีการสังเกต ง่ายๆนะครับ งานวิจัยก็ได้ทำไปแล้วนะฮะเป็นตัวเลข แต่ว่า เราจะเก็บ ตัวอย่างโดยการสังเกตนะครับแต่ที่เหนืออื่นใดก็คือผลผลิตนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ พี่เขา ช่วยกรีด กรีดให้ดูนะครับว่าน้ำยางจะออกมาเป็นยังไงเชิญครับพี่ครับ เชิญครับ อันนี้ก็เป็น พี่ที่เขา เริ่มเริ่มที่จะมากรีดพร้อมกับบำรุงนะครับบำรุงใหม่ๆก็ เราอยากให้เห็นนะครับ เอาต้นนี้ก็ได้ครับ เราอยากให้เห็น น้ำยางนะครับ วิธีการกรีดยังไงครับ มีวิธีการยังไงบ้าง ใช้มีดนะครับ ใช้มีดกรีดยางนะครับ ก็ กรีด กรีดที่เปลือก ให้เกิดแผลนะครับ ให้ให้เกิดแผลที่ เป็นแผลใหม่นะครับ ยางที่กรีด แล้วนะครับ เนื้อยาง เนื้อยางก็จะสร้างงอกเร็ว นะครับ ถ้าใช้สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง วันที่หยุดกรีดนะครับวันที่หยุดกรีด เรา ถ้า คนกรีดสะดวกก็จะจะฉีดหน้ายาง นะครับอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้ง แต่สำหรับโดรนนั้นจะพ่นทุกสิบห้าวันนะครับเพื่อ ทำทำให้ค่าเฉลี่ยดีขึ้นนะครับ พบว่าหลังจากที่ กรีด ของ คนแปลงข้างในนะครับเขาบอกว่า ยางออกทุกต้นเลย ไม่เคยออกอย่างนี้มาก่อน สำหรับวังเบนนั้น บอกว่าเนื้อยางเป็นสีขาวสวยนะครับ มีค่าถ่วงจำเพาะมากขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะจะมีเนื้อ เนื้อยางที่มี ความยืดหยุ่นนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ก็คล้ายๆซาลาเปา จะฟูนะครับ ที่นี่ยังไม่ได้ มีการทำยางแผ่นนะครับ เป็นเป็นยางก้อนเฉยๆนะครับ เพิ่งปีแรกนะครับ เดี๋ยวปรับเปลี่ยนวันข้างหน้า อาจจะมีการแปรรูปเกิดขึ้นนะครับ
เป็นไงบ้าง น้ำยาง อันนี้ จริงๆแล้วต้องกรีด ตอนตอนเช้าตรู่นะครับ อันนี้กรีดอยากให้ดูสีของของน้ำยางนะครับ เป็นสีขาวสวยเลยนะครับ สีขาว เดี๋ยวถ้า สุขภาพ ดีขึ้น น้ำยางก็จะเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทดสอบมา จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันถึง สาม เดือน น้ำยางก็จะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัดค่าถ่วงจำเพาะจะมีสูงกว่า ต้นที่ไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ โรคเส้นดำ หน้ายุบ เปลือกแตก เปลือกแห้ง ก็จะไม่พบนะครับ ต้น ถ้าถ้าเรามีการใช้ น้ำกรดหยดลงไปทำให้ยางแข็ง ไอของน้ำกรดก็จะทำให้ เปลือก หน้ายางเสียนะครับ แต่ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยก็จะช่วยลด ลด การทำลายของ สารเคมีได้ นะครับ อันนี้เป็นข้อดี ก็ กรีดให้ดูแค่ต้นเดียวเนาะ เดี๋ยว อาจจะมีคลิปกรีดที่ ไร่ วังเบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ
จ้ะ
นะครับ ก็สอดคล้องกับงานวิจัยที่ สถานีวิจัย ยาง ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ได้มีการทดสอบผลิตภัณฑ์นี้ ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสำคัญคือ ต้นยางสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเนาะ
จ้ะ
เอออยากให้อายุยืนถึงกี่ปีล่ะ
นั่นไงต้นนี้ต้นนี้
เอออ๋อเอา กรีดโชว์อีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ต้นเดียวเลือกต้นสวยๆเอาแบบชนิดที่ค่าเฉลี่ยเลย เออ ตากล้องมีอะไรสอบถามเขามั่งไหม ยิ้มอย่างเดียว เออนั่นเอง
ไหลตามมืดเลยนะ
เออเนี่ย ไหลตามมีดเลยนะครับ โอ้น้ำยางไหลดีจัง สุขภาพแข็งแรงนะครับ เขาผลิตอาหารได้เยอะ มี ต้นยางนี่ก็เหมือนกับไม้ผลนะไม้ผลก็ออกลูกแต่ต้นยางเขาให้น้ำยางนะครับ ถ้าสุขภาพดีน้ำยางก็จะไหล ออกมาแบบนี้ตอนนี้กลางวันนะครับ
ถ้ากลางคืนจะไหลเยอะกว่านี้
กลางคืนจะไหลเยอะมากกว่านี้เท่าตัวได้ไหม
จ้ะ
อากาศเย็นเนาะเป็นธรรมชาติของยางพาราเขาจะกรีดประมาณตีเท่าไหร่
จ้ะ ตีหนึ่งจ้ะ
ตีหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้เราเรา เรามากรีดโชว์ตอนกลางวันเลยนะครับแต่ ตอนนี้พฤติกรรม ประจำวันก็กรีดตอนกลางวันใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอเค โอเคเรียบร้อย ขอบคุณคุณขวัญนะครับ
ค่ะ
คุณขวัญแฟนอของ ทูล คนกรีดยางนะครับกรีดทั้งครอบครัวเลย เสียงที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงโดรนนะครับกำลังฉีดพ่นนะครับ อยู่ด้านบน เรามาทุกสิบห้าวันนะครับ เพื่อหาผลออกออกมาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
นั่นไง
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี